ครับท่านผู้ชมทุกท่านผมไพโรจน์เบญจทิตมงคลจากบริษัท Grand Marketing จำกัดบริษัทในเครือของ Grand Sport Group ทางบริษัทเราจัดจำหน่ายเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาและเครื่องออกกำลังกายภายใต้ แบรนด์ของ Grand Sport นะครับ Grand Sport เองเติบโต มาคู่กับสังคมไทยมาเป็นระยะเวลา ห้าสิบสอง ปีครับ เเรานำสิ่งที่ดีๆมาสู่นำคุณค่าที่ดีมาสู่สังคมไทยนะครับตั้งแต่ ผู้เริ่มต้นจนกระทั่งถึงระดับอาชีพนะครับ จากการประสบความสำเร็จตลาดในประเทศมาตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี ขณะนี้ทาง Grand Sport เองก็ได้ขยายตลาดเข้าไปในตลาดเพื่อนบ้านนะครับตลาด ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งก็คือลาว พม่ากัมพูชาและเวียดนามและอนาคตเราจะขยายตลาดเข้าไปใน เอ อี ซี เพื่อให้แบรนด์ Grand Sport เป็น Regional Brand นะครับเอ่อเราก็คงจะต้องหาพันธมิตรทางธุรกิจของเราในประเทศเหล่านี้เพื่อ นำผลิตภัณฑ์ ภายใต้แบรนด์ไทยเนี่ยที่มีคุณค่าที่ดีให้กับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับได้มีโอกาสใช้บริการเหมือนกับคนไทยเราด้วยครับขอบคุณครับ